สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุยได้มีโอกาสเอา ขบวนพาเหรดสวยๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ อันนี้คือขบวนพาเหรดที่งานลอยกระทงเชียงใหม่นะคะ พอดี เพื่อนไปเที่ยวนะคะก็เลยได้ ถ่ายวิดีโอมาให้ปุยแล้วปุยก็ได้นำมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่ต้องปิดเสียง ที่ขบวนนะคะ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยต้องปิด ปุยก็เลย มาบรรยายให้เพื่อนๆได้ยินเสียงปุยแทนนะคะ อันนี้ก็อยู่ต่อหน้านี่ก็จะเป็นนวดนะคะ แล้วนู่นก็เป็นขบวนพาเหรดนะคะ เพื่อนๆที่ ยังไม่เคยไปเที่ยว งานลอยกระทงที่เชียงใหม่ อันนี้ก็น่าตื่นตาตื่นใจมากค่ะ ปุยก็ว่าถ้ามีโอกาสก็อาจอยากจะไปบ้างนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ชมกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผู้คนมากมายเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะมากมายนะคะ ที่ว่าเพื่อนปุยไปเที่ยวนี่เป็นเพื่อนฝรั่งนะคะ ที่แกไป เที่ยวชอบไปเที่ยวนะคะ แกบอกปีนี้ฉันจะไปเที่ยวลอยกระทงก็เลยได้ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งมาให้ปุยแล้วก็ปุยก็ได้นำมาเผยแพร่เผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ที่เมืองไทยก็อาจจะ มีทุกจังหวัดนะคะที่มีการ จัดงานลอยกระทงขึ้นมานะคะ บางจังหวัด บางอำเภอก็เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วแต่แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่อยู่ในขบวนพาเหรดของ งานลอยกระทงที่เชียงใหม่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อลังการมากค่ะ สวยงามนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็นำ ภาพบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบพระคุณสำหรับ ผู้ถ่ายวิดีโอมาให้ปุยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกๆคนโชคดีมีความสุขแล้วก็ถ้าปุย ทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของปุยด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน